ธรรมดาตุ๋นแบบจีนครับเปื่อยๆดำๆครับผม ตำถั่วมันบานไปทีหนึ่ง สามชั้น ปิ้ง โอ้โหสิ้นแบบนี้วานเฮ็ดหมูตุ๋นหมดเลยครับนี่ อันนี้ยังครับเนี่ย
ยังไม่กินทุเรียนเลยเหรอ นึ่งกะทิใส่เกลือใส่น้ำตาล
ได้กินรู้สึกรุนแรงมากเลย
ทุเรียนเกาะสมุยนั่นน่ะ
ว้าแต่มันหวานอยู่ครับเบิ่งสิโอ้โหเลยสุดยอด
ทุเรียนมาจากเกาะสมุย
แห้งเคี้ยตัวใดแห้งแซ่บทุเรียนพื้นบ้านอะไรแห้งมัน
ทุเรียนใต้เนื้อฉ่ำแต่น้อยๆมีแต่เนื้อล้วนๆเลย
บ่ครับ เขาบ่ใส่อันเป็นปลายมันบ่
กินแล้ว ใส่หมดเลยเอาแต่เม็ดออก
เป็นเม็ดออกบ่
กินเบิดนี้เบาหวานขึ้นแน่นอน้
โอ
แซ่บ
ว้าวมาก หยอดน้ำตาลนิดหน่อยครับทีเด็ด ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับผมเน้นชูรสที่เรา สวัสดีครับผมนะครับ ธรรมดาตุ๋นแบบจีนครับเปื่อยๆ ดำๆครับผม แต่อันนี้บ้านๆครับ บักเนี่ยกระเทียม ซอสหอย โอ้โห บ่ได้เลยครับผมร้อนมาก ลองครับผม หวานฉ่ำ แซ่บมากครับผม อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ สามชั้นดี ตำถั่วมันบานไปทีหนึ่ง ลองผักแง่งเป็นเลยครับผม งามครับ หอมดีครับผม ขึ้นจมูกครับผมเพิ่น หอมหินขึ้นดังเลย สุดยอดดี ได้กินไอายเด็ดนั่งเล่นอยู่น้ำไฮหน้าเลย ต้องตุนโดนๆผมว่าแซ่บแต่ก็เฮ็ดให้ย่างจนหนังกรอบ ถ้าย่างหนังกรอบแซ่บอีกแบบครับเป็นเครื่องหมูกรอบเลย โอ้โหแซ่บมาก เอาลองมา เอามาใส่คนละคำสองคำเบิ่งเลย
เครื่องเสียงบ่ซ้ำนั่นเปิด
บ่ซ้ำเครื่องรถ
มากรอบความครับ
เครื่องของรถเก๋งกูเคียงเสียง เฮ้ยเราบอกว่า
เลยดอกเสียบรถเสียบ
ที่เด็ดขาไปก็ที่มือ
เอาคนอยู่วะเนี่ย โอ้คนอยู่ตัวละ
ต้องกินดอกมั้งครับทั้งสองทั้งไม่อย่าง เดี๋ยวลองชิมลองเขาหั่นไปแล้ว มันหวานครับผม ครับเบิ่งชิ้นเนื้อ กันชันมากนะเป็ดกันมา คนอย่างนี่แหละ คนอย่างสามจานแหขึ้นลิ้นก็มองครับกินพักอะไรเข้าไปมันจะกัดลิ้นเขาจวดจวดจวดเลย เพิ่งเก็บ บอกเลยครับเขากันมาก
เอาปะล่ะ
สีน้ำแม่พูด
สีนี้แห้งงามดี
มันแล้วบ่เกิน3-4มื้อเดี๋ยวมาอีก
นะครับ เอาลูกเต๋าแบบชิ้นนี้ร้องเบิ่งจักชิ้น
โอ้ยกระเสียบธรรมดาเนาะ
จังเดียว
ไม่กินเลย
ขออนุญาต
เพราะว่าปลั๊กตัวนี้มันรุ่นคือ
โจน
เพราะว่าเบิ่งแต่ตัว ท้องแดงมันเนี่ยตัวที่อยู่หัวมัน
อย่างเดี๋ยวพูดดีครับลองแรกๆน้องทั้งอย่างเก่งดีมากเลยนะครับซุ่มแรก
มันอ่อน ว่าเวลาเราใส่ไฟหลายปุ๊บเดี๋ยวเวลามันอ่อนมาเนี่ยมันสิ
สันสันสัน แห้งสันแห้งโกโก้
อ่อนน่ะมันแยกห่างออกจากหัวขัวเขาน่ะ
นะครับ
เลื่อน
ก็เป็นเนื้อดี
ได้เขียวคือเลย
สุดยอดเลย
แม่งสา
ไอ้ไงมากอก เพื่ออยากกลับบ้านแบบ ฤดูเกี่ยวเขาไม้ครับมากอกเป็นหน่วยแล้วจะกินเขาไม้ว่าฤดู ต้องเป็นเขาดอครับจะต้องเป็นหน้ารุ่นเก่าหน่อยเห็นได้ ผักไผ่ครับผักไผ่ ครับ ผักใบพาย ต้องถ่าฤดูครับ ให้มันแก่หน่อยครับผมนั่งสิมีอย่างเป็นเม็ดเป็นเม็ดมายังขิวหอม กับตำถั่ว แซ่บมาก สุดยอดจริงครับเมนูเนี่ย คำเดียวไปเลย
เนาะ นอนอยากนอน มันทิมกุญแจเงี้ยนไว้หน้าบ้านให้มันเปิดเอาเขาเองดอก
คุณตัก
ไม่ล่ะ เมียนดอก
เรียกว่าแซ่บมาก ครับเดี๋ยวให้น้องๆเพื่อนดูครับ
ไปนี่นอนขาเดินห่างขาอยู่หน้าบ้านด้วยก่อนล่ะ
อยากนอนแน่ๆเมื่อคืนก็นอนตี 2
สุดยอด
แม่
เขาห่อนไปที่หนึ่ง
มันขึ้นว่าสิเฝ้าเมียเห็นนอนแต่เว้น
จกกับจกอีกก็ชอบเลย
นอนบ่หลับขี้แตก นอนตำบักหุ่งกับฟอง
สุดยอดจริงครับผม สามชั้น
ลูกขี่เบิดขึ้นขึ้น
แบบลูกเต๋า ย่าง รายการครับ แต่บางตัวผมตามเองนี่ได้ผู้ซิมน้ำจะเป็นยังไงครับเราเบิ่ง
เข้ม
โอ้โหเนี่ย ผมลองก่อน แซ่บมาก
ข่อยอิ่มลูกชิ้น
เจ๊อยู่ไสบ่
เพิ่นมาซิมมา
จังได๋เจ๊เรามาแล้วเจ๊เจ๊เจ๊
ซิมตำบักถั่วเลยครับเนี่ย
มาพี่มาชิมตำบักถั่ว เจ๊ยิด โอ้ยเนาะก็เบิดแต่เนาะ
ทุเรียนกวนเบิดแล้วบ่ครับเอามาซิมกันนะ
มาให้กินเหล้าขาวกับทุเรียนเด้อ
โรงพยาบาลไปก็มองกันเลย
ตื่นเช้ามาแข็งกิริเฮ็ดจั่งใด
ไหวอันตรายบ่เอาแล้วซั่น
นั่นน่ะอันนั้นเอิ้นว่าไปสบาย
ได้กินรับดีติ
ไป กินแล้วก็ไปสบายเลยอันน่ะว่า
โอ้แซ่บดีครับผม แต่คนต้องสายกินผักคือผมครับจั่งสิรู้ว่า
เอ๊ะเฮากินจักตอนบัดนี้
ตำรสจัดๆถึงแซ่บดี จำแต่น้ำขึ้นไง สงสัยครับ ครับมาก เอาสุดๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับตั้มอีไลนะครับ มื้อนี้สิมากินหมู อย่างหนังหมูย่างมันกรอบๆมา
สามชั้นครับ
กับตำบักหุ่งหมูสามชั้นกรอบๆครับเบิ่งครับ แน่นๆเลยครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบชุ่มฉ่ำ ผักก็มีว่ะ มาครบรุ่นนี้
โอ้ผักบ้านๆเขาเด้เขาอยู่ฟัง
ผักกับผักสดๆเลยผมเด็ดบ่อยากสวยหน่อยนึงครับมืออยากสั่นๆอายกล้องครับ
กินเหล้า
ติดเหล่า <laughs> ทางนั้นติดเหล่าว่าซั่นคือจะแม่นความเพิ่นอีหลีครับ นี่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหลือจากไอ้หนูว่างั้น
ตำบักทั่วตำบักทั่ว
แม่นอยู่บ่
ตำบักทั่วเด้บ่แม่น
ตำบักหุ่งเด้ครับนี่
ตำบักทั่ว
แม่นบักทั่วอยู่บ่ อ๋อบักทั่วครับบักทั่ว
อันน่าจะใบนะตำ
นี่ครับ
ยอด
แน่นๆครับ อืม
เสียงกรอบไหมแต่ทรมานเลย กึกกึกเลย ไหนวะ
อืม
ข้าวเหนียวอยู่ไสข้าวเหนียวอยู่ไสโหลดเนี่ย
ฟินน้ำแตกเลย
ว้าวไปแล้วว่าเดี๋ยวขอพื้นที่นะครับผม
แขวเกือบแตกครับ
หนังมันจะแข็งหน่อย โอ้
อายุเอาอ่ะ
แล้วเลยครับ ครับสงสัยสวยๆพักตามด้วย
จะกินเหล้าแล้ว
คำโหด
อันกินเหล้าแล้วไม่กินมันหมูมัน ตัดกันมันวิ่ง
วิน แซ่บแต่ว่าแซ่บสุดๆเลยบอกเลยแซ่บมาก
งา
ผมออกกล้องโดนมาครับคำสุดท้าย เดี๋ยวทางการติดตามเห็นครับ แน่นๆคำหนึ่งครับคำสุดท้ายนี่
มันไม่แน่นะคนพะโล้
บ่ได้พะโล้เด้คำแน่นๆกินให้เบิ่งคำสุดท้าย
หลาคำสาใจ นี่ นี่
อืม
ครับผม
กัน น้ำไม่เหรอ
ไปแล้วครับวันนี้นั่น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 